เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเล ทสันติสปัญญาวทันโยเวสมัจจระกาเลนะทินนังทะเล สุสุภูเตสุตาทิสุเวปัสสะนมนาตาสวิปุราโหติทากินะเยตาตาอนุโมทันติเวยะวันจังกโรติวานาเตนะทากินะโอนาเตติปุญญาสภาคิโนสัพพะเท ภาปฏิวานาเทียโตยาตาทินังมหาภาลา ปุญญานิปะละโลกาสมิงปฏิทาโหติปานินันเตอายุวันทะโกธนวันทะโกสิริวันทะโกยสวันทะโกภลวันทะโกวันนวันทะโกสุขวันทะโกโหตุสัมปทาทุกขโลกภยาเว นะโสกาสันตุจุปันทวาสเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจะเตชะสาชยสิทธิธนาลาภังสุขีภาลังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะพุทธังวุฒิจะยสวะสตวันสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
กรวดน้ำยกต่อไปนะครับ เดชะบุญข้า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา ได้เป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน อุทิศแผ่ผล บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์ อุปการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้าน ลูกหลานทุกคน จงได้รับผล กุศลทั่วหน้า เจ้ากรรมนายเวร ก่อกรรมทำผล จองเวรกันมา โปรดจงรับรู้ อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตา สัตว์โลกเกิดมา แตกต่างสายพันธุ์ รักสุขกับทุกข์ เหมือนกันทั้งนั้น จงเห็นใจกัน อกเขาอกเรา มีคนจงรัก เทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า โมทนาบุญเรา สุขสันต์งามเงา จงทั่วกันเทอญ
สาธุ
อโสสาธาโวกโรติ ตัสสะพระโลกุตโน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาตนำที่ข้าพเจ้าเขียนแล้ว ไว้เป็นทาน และเชิญชวนผู้ร่วมบุญมาทำบุญในวันนี้ เพื่อไม่ให้เป็นโทษและบาปกรรมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าอนุญาตแล้วไซ จงสาธุพร้อมกันด้วยเถิด
สา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ